กี้ก็นี่นะครับสวัสดีครับเอกกี้ซียูจะพาขี่รถ ทะลุ กลางนามาดูนก ดูปลา ดูธรรมชาติดูนาข้าวนะครับ นี่ก็ผมนู่นครับโอ้ พี่น้องพี่น้องนกปากห่าง โคตรโพ่ครับนี่คือ อ่า ที่กำจัดหอยเชอรี่เนาะ กำจัดหอยเชอรี่โดยธรรมชาติเลยครับนี่ก็นู่นครับขึ้นไปแล้วคนนู้นไปแล้วพี่น้อง อุ้ยคุณไปแล้วครับนี่อุ้ยเต็มเลย อุ้ยสุดยอดครับ อ๋อฝูงนี้ก็ นับนับดูนี่ก็ไม่น่าจะต่ำก็สักห้าสิบตัวสามสิบห้าสิบตัวเนาะ นี่นกปากห่างนี่ก็ถือว่า เป็นอ่า ไอตัวกำจัดหอยเชอรี่นะครับอ่าโดยธรรมชาติเลยไม่ต้องใช้ยาใช้ สารเคมีเนาะเพราะว่า ไอตัวพวกนี้เขาจะจัดการกิน หอยเชอรี่ให้เราเนาะ ปกติหอยเชอรี่มันก็จะกินต้นข้าวนะครับถ้ามีน้ำแบบนี้เนี่ย ถ้ามีน้ำขังแบบนี้น้ำขังตามนานี่หอยเชอรี่ก็จะกัดต้นข้าวเราก็ขาดเสียหายเนาะ แต่ว่า มีไอ้เจ้านี้นก ปากห่างนี่มาจัดการให้ก็ถือว่า โชคดีโชคดีครับเพราะว่า นกปากห่างนี่จะกำจัดหอยเชอรี่ได้ดีครับ แล้วที่สำคัญนกปากห่างนี่เป็นนกอนุรักษ์นะครับก็ไม่มีใครทำร้ายเนาะ แต่ว่าเขาเรามาใกล้เขานี่เขาก็จะบินนะบินหนีเขากลัวนะแต่ตอนนี้ดูดีฮะ ดูเขามองผมอยู่ตรง ตรงต้นไม้พี่น้องคุณนะไปแล้วไปแล้ว ตรงงาหิ่งแหงนะ นี่ก็โอ้ จริงๆมันมีหลายฝูงอู้ทางนี้ไปอีกแล้วแตกสะไปแล้วพี่น้องพุ่นนะอยู่ทึ่งพุ่นอู้ นกปากห่างนี่ก็ น่าจะเดินทางมาจากไซบีเรียเนาะ บินข้ามเกาะไหหลำมาแล้วก็แวะมา กินหอยเชอรี่อยู่บ้านเอกกี้โพธิไพศาลนี่ครับผม <laughs> การเดินทางไกลเด้นกนกปากห่างนี่ อันนี้ผมเว้าเล่นเด้อครับผมบ่รู้ว่าเป็นข้อมูลจริงจังใดแต่ว่า มันจะมีทุกปีนะครับช่วงนี้นกปากห่างมันจะมีหลายกลุ่มหลายฝูงมากเลยนะครับมีมาเยอะละคนเห็นนกปากห่างแถวนี้นี่โอ้ยพากันดีใจครับนะเพราะว่า โอ้ยหอยเชอรี่เนาะไอเราจริงๆหอยเชอรี่มันก็เป็นอาหารแหละครับ แต่ว่ามันเยอะนะฮะอยู่น้ำนานี่มันเยอะนะมันไม่ใช่เล่นๆนะครับมันกินข้าวกัดต้นข้าวเราเสียหายนี่มันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเนาะ ชาวนาที่เขาทำนาปรังเนี่ยเขาชอบนะเห็นเห็นไอ้เจ้านกปากห่างมันนี่เขาบอกโอ้ยอย่าไปทำมันอย่าไปใกล้นู่นเนี่ยเขาไม่ใกล้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าไม่กวนด้วยซ้ำนะ ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปให้ธรรมชาติกำจัดธรรมชาตินะครับ นี่คือความฉลาดของ ธรรมชาติเนาะ เพิ่นเหยียบข้าวเหยียบอะไรเนี่ยไม่มีล้มไม่เสียหายนะนกปากห่างข้าวเราปุ๊บนกเขาเหยียบปุ๊บเนี่ยมันก็ ตั้งขึ้นตั้งขึ้นแล้วก็ไม่มีปัญหาและก็ข้าวมันก็กลับมาเป็นปกติ ส่วนนู่นก็ไอ้นกขาวนู่นก็บินฮะนกขาวนี่ก็จะกินพวกปลา กินแมลงเนี่ยกินปลาเล็กๆอะไรพวกนี้นะ พอหลังจากนี้นะฮะ มีน้ำก็หอยเชอรี่นะ พอน้ำแห้งมีเม็ดอ่ะหนูอีกแล้วเนาะ ศัตรูพืชมาอีกแล้วหนูที่นี่อ้าวนะ มันก็ต้องอย่างนี้แหละครับแล้วพอหนูมาปุ๊บมันก็จะมีไอ้นี่นะครับมีพวกแมว แมวป่ามีแมวป่าเนาะ กำจัดแล้วก็พวกอีนกอีแร้งที่ว่ามากินหนูคือแถวนี้มันธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์เพราะว่า คนเขากลับมาทำนาปังนะครับสมัยผมเด็กๆนี่ผมจำได้เลย ไม่เคยมีนะนกปากห่างนี่ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ ผมไม่เห็นเมื่อช่วงไม่กี่สิบปีไม่นี่นะ สี่ห้าปีหลังนี่แหละที่ผมเห็นเนี่ยเพราะว่า เราทำนาปังทำทุกปีทุกปีทุกปีแล้วก็มันเป็นผืนผืนกว้างแถวนี้เขาทำกันส่วนใหญ่เนาะเขาทำก็เลย ทำให้เจ้านกปากห่างนี่โดยธรรมชาติของเขาเขารู้ว่าอยู่ตรงไหนปลอดภัยอยู่ตรงไหนมีของกินนะเขาก็จะมานะฮะมาโดยธรรมชาติของเขาเองก็เลย ทำให้เราได้เห็น ธรรมชาติแล้วก็ความสวยงามของธรรมชาติ ไปในตัวเนาะเพราะว่า เราได้ดูนกหนูปูปลานี่เราก็รู้สึก สดชื่นครับได้เห็นแล้วก็มีความสุขนะฮะ ได้เห็นในทีวีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ได้เห็นของจริงนี่มันก็อีกอารมณ์หนึ่งนะครับผมมันก็ ประมาณนั้นเห็นไหมครับนุ่นเขายืนก๊อกป๊อกแป๊กเต็มต้นเลยนะฮะ ไอจุดดำๆนะคือนกนะฮะนะนี่เห็นไหมขยับอีบขยับไปก็มีเห็นไหมครับนะคือนกปากห่างเนาะเพิ่นเกาะอยู่ อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับแค่ ขับมาผ่านเนาะก็เลยอยากให้ทุกท่านได้รับชม วิวงามๆวิวสวยๆเนาะท้องไร่ท้องนาเนาะ เพื่อจะเปลี่ยนสายตาให้เราอ่ามาเห็นอะไรที่มันสดชื่นสดชื่นหน่อย มันจะได้กระชุ่มกระชวยเนาะทำงานก็จะได้กระชุ่มกระชวยเนาะ อะไรที่มันไอ้นี่เราก็ผ่อนคลายนะผ่อนคลายสายตานะมาดูต้นมงต้นไม้มาดูต้นข้าวใบหญ้าดูนกดูสัตว์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ก็ไม่ได้หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าผู้รับชมคลิปนี้ก็จะมี อารมณ์ประมาณนั้นก็คือสบายหูสบายตาผ่อนคลายนะครับกับสิ่งที่เอกกี้นี่ถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมเนาะโอเคครับผมขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่รับชมคลิปนี้นะ ก็ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรง ทั้งสุขภาพหัวใจและสุขภาพสายตานะครับผมขอบพระคุณครับ